เมนูอะไรบ้างคะ
กะเพราหมูกรอบแล้วก็ผัดไทย
A little spicy too.
จะได้ทำตัวเป็นประโยชน์ด้วยเอากะเพราหมูกรอบกะเพราหมูกรอบ
ผัดไก่เม็ดมะม่วง
สวัสดีค่ะกิ๊กอินเมกานะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิดีโอของกิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยกิ๊กตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าที่เมืองบอยซี่ไอดาโฮของเราเนี่ยมี food truck น้องใหม่เพิ่งเปิดนะคะ แล้วก็เป็น food truck ร้านอาหารไทยด้วย ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังกิ๊กแล้วนะคะ วันนี้กิ๊กจะพาทุกคนไปดูร้าน food truck ไปชิม แล้วก็ไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านด้วยนะคะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเพิ่งเปิดมาได้ประมาณ 3 เดือนเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าอาหารของเขาเป็นยังไง แล้วก็บรรยากาศข้างในเป็นยังไงค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นงานที่เขาขายในหมู่บ้านเนาะ ซึ่งหมู่บ้านเนี่ยกิ๊กบอกเลยว่าเป็นหมู่บ้านที่ดูดีมาก น่าอยู่มากนะคะ Wow, the menu is huge today.
It's really low and I'm too old. I can't get in and out.
Whoa.
มาดูกันนะคะว่าวันนี้ขายอะไรบ้าง ราคาเป็นมิตรมากทุกคน
They have pad Thai here, so it's pretty good.
And a crispy pork pad krapao. Do you want anything? And a egg roll.
Thank you.
Oh, this is cool.
ยังไม่เจอเจ้าของร้านนะคะ เพราะตอนนี้เจ้าของร้านกำลังยุ่งเลย แต่ว่าเป็นสามีเจ้าของร้านกำลังมาคิดเงิน
โอเค อาหารพร้อมแล้ว
อาหารพร้อมแล้วไปรับอาหารกัน
อืม
บรรยากาศข้างในก็จะประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยุ่งมาก กิ๊กก็เลยมายืนรอข้างนอก ซึ่งไทเลอร์เขาก็ได้อาหารมาแล้ว Do you wanna try her food?
Ooh. Ooh, that looks good.
What's that?
I don't know how to say in Thai. ไข่
Egg roll.
Egg roll. ไข่ roll.
Can I see?
Mmm.
See the inside?
Is that not a dog park? It is a dog park.
I love. There's a lot of food in there. Take a look.
Wow.
That looks really good.
กะเพราหมูกรอบนะคะ หากินไม่ได้นะแถวนี้เนี่ย ไม่มีร้านอื่นทำแล้ว
Ooh. Smells really good. Smell that.
Yeah, smells good.
The pepper in there.
I know, right?
Mmm. I love.
แซ่บปะ
แซ่บอยู่ A little spicy too.
ผัดกะเพราหมูกรอบ ใช่ไหม อืม
แถวยังไม่ซาเลยนะคะ ตอนนี้รอมานานแล้วก็ยังมีลูกค้าเดินเข้ามาเรื่อยๆ ขายดี สะออนสะออน ให้เฮ็ดหยังซอยบอกเด้อ จะได้ทำตัวเป็นประโยชน์ด้วย ผัดไทยนะคะ เขาทำไว้อย่างนี้ทุกคน ไม่น่าละถึงทำทันเนาะ เวลาเจอลูกค้าเยอะๆแบบนี้นะคะ
ผัดเครื่องแกง
ว่าอย่างกัง
ผัด ซูกินี่ไง
ผัดซูกินี่
มัสกอตบ้านเฮา
กะเพราหมูกรอบ
ผัดไก่เม็ดมะม่วง
โอเค <laughs> อันนี้ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ น่ากินนะทุกคน
เป็นผัดเปรี้ยวหวาน
อันนี้ผัดเปรี้ยวหวาน และอันนี้ผัดไทยนะคะ เขาก็จะแยกไว้อย่างนี้นะ
เดวิด vinegar
Egg roll สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงยังไหวไหม
สู้ตายสาวอีสานเนาะ ข้าวเหนียวเนาะลูกข้าวเหนียว
<laughs> สู้ๆ วันนี้ก็มาตามติดชีวิตพี่จุ๋มนะคะ จริงๆเนี่ยพี่จุ๋มอยากให้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่ากิ๊กอยู่กับพ่อปู่เมื่อวานทำงานกัน2คนก็เลยมาไม่ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๋มนะคะ มาจากขอนแก่น เป็นคนอีสาน อายุ 37 ปีแล้วค่ะ เริ่มขายเปิดขายอาหารประมาณ 3 เดือน เพิ่งจะได้ 3 เดือน แต่ว่า แบบทำเงินได้ดีมากๆเลย
ตั้งแต่เปิดร้านมาเป็นยังไงบ้างพี่จุ๋มไปขายที่ไหนบ้าง ไปขายเรื่อยๆจอดขายอะไรยังไง
ไป ปกติก็ไปขายตามหน้าบริษัท เริ่มขายแรกๆเลยคือไปขายตามหน้าบริษัท เพราะว่าเรายังไม่รู้ไงว่าเราจะไปขายที่ไหนดี พอดีบริษัทแฟนเขาเลยอนุญาตแบบว่าเออมาขายที่บริษัทก็เลยไปลองขายดู ก็ คนเขาก็ชอบ ไม่มีใคร complain ว่า ไม่อาหารไม่อร่อยไม่ชอบ คือเขามีแต่บอกว่าทำไมได้เยอะจัง
เออได้เยอะจริงอันนี้ เมนูที่ร้านขายมีเมนูอะไรบ้างคะ
กะเพราหมูกรอบแล้วก็ ผัดไทยผัดไก่เม็ดมะม่วงอะที่ขายดี
ขายดีฝรั่งชอบเนาะ
ใช่ฝรั่งชอบมาก
โอเค แล้วพี่จุ๋มขายอยู่เมืองอะไรคะ
อยู่ไอดาโฮ
อยู่ไอดาโฮ
ใช่มาอยู่ไอดาโฮได้เกือบจะ3 ปีแล้ว
เป็นยังไงมายังไงถึงได้มาอยู่อเมริกาเล่าได้ไหมคะ
<laughs> ก็ แรกๆเลยก็คือ หลังจากเลิกกับแฟนคนเก่าใช่ไหมคือเริ่มต้นตั้งแต่ยังไม่มีแฟนฝรั่งเลยนะ ได้หลังจากเลิกกับแฟนคนเก่าเราก็เลยเบื่อไปคือเบื่อผู้ชายไทย ก็คือเบื่อมากๆก็เลยเข้าไปในเว็บหาคู่ ก็เลยเข้าไปเล่นเล่นเล่นดูดูเล่นก็เลยไปเจอ แบบว่าฝรั่ง คนไหนเราหล่อหรือ คนไหนเราหล่อเรากดถูกใจหมดเลย <laughs> จะ กดถูกใจแล้วทีนี้ก็ แกก็เลยทักกลับมา แกก็เลยแฟนก็เลยทักกลับมาก็คืออยากรู้ว่า อยากรู้นิสัยใจคอของเราถามประวัติอะไรของเราก็เลยคุยกันมาเรื่อยๆ คุยกัน4 เดือนแกถึงบอกว่า ฉันชอบฉันรักเธอแล้วนะ เราเธออยากเป็นแฟนฉันไหมอะไรประมาณนี้ก็เลยตกลงก็คือคุยแชทกันประมาณ4 เดือนคือทางนี้ใจออกแล้วนะว่า เขาคงไม่ชอบเราหรอก ไปหาคนใหม่ดีกว่าประมาณนี้ก็เลยว่าจะบล็อกแล้วนะว่าจะไม่คุยแล้วแกก็เลยบอกรักก่อนก็เลยโอเค
แล้วหลังจากคุยกันคบกันนานแค่ไหนคะจึงมาอยู่อเมริกา
<laughs> ก็แกก็ไปกับไปไปกับเมืองไทยก็ประมาณ2-3 ปีเลยนะเพราะว่าทำเรื่องก็ประมาณปีกว่าเกือบ2 ปีค่อยได้มาทำวีซ่าแต่งงานไง ทำเองเดินเรื่องเองแฟนเป็นคนจัดการให้หมด ไม่ได้จ้างทนายเลย
แล้วก็ มีลูกๆพาลูกๆมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ พี่พาลูกสาวมาด้วยหนึ่งคน ทีแรกก็พาลูกสาวมาด้วยแล้วทีนี้พอมาอยู่ได้2-3 เดือนก็ เอาเดินเรื่องให้ลูกชายมาด้วย
อืมเก่งมากเลยตอนนี้ก็มาอยู่พร้อมหน้ามาอยู่กันครบทุกคนแล้ว
พร้อมหน้าพร้อมตา
มาทำงานด้วย
ลูกชาย
ลูกชายเขิน
<laughs> ลูกชายเขิน
ดีเนาะมาทำงานช่วยแม่
<laughs> เชฟมือทอง
เชฟมือทองเก่งมากเลยค่ะเก่งมาก
นี่เชฟมือทองเลยค่ะ
มาทำงานเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะ
ใช่
ก็ตั้งแต่มาเปิดร้านย้ายมาอยู่อเมริกาอันนี้ก็คือเป็นงานแรกเลยหรือว่าเป็นงานที่สองงานที่สาม
เป็นงานที่สองนี่เป็นงานที่สองมาเลยมาทีแรกก็ไปทำงานเป็นที่ฟาร์มวิจัยหญ้าให้วัว ที่นี่เขาจะเรียกอัลฟาฟาเขาจะวิจัยแบบว่าตั้งแต่เริ่มปลูกเริ่มผสมพันธุ์ผสมเกสรแล้วก็ เก็บเมล็ดพันธุ์เลยก็คือวิจัยทุกอย่าง
วันนี้ขายดีมากเอาเป็นว่าตั้งแต่มาเปิดร้านฟู้ดทรัคก็คือประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ
ขายดีมาก ประสบความสำเร็จที่สุดเลยไม่มีใคร compare ไม่มีใคร ว่าอะไรเลยมีแต่คนมาชมว่า อาหารแบบว่า เป็นอาหารที่แบบว่าไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน พอมากินที่นี่ก็คือไม่เคยกินรสชาติแบบนี้มาก่อน เคยไปกินอาหารน่ะร้านตามร้านอาหารไทยแกก็บอกว่า ถ้าจะพูดแบบว่า รวมๆกันก็คือที่นี่แบบว่าดีกว่ารสชาติดีกว่าอาหารไทยทุกร้านแกส่วนมากลูกค้าจะบอกแบบนี้หมดเลย <laughs> ไม่ได้ชมตัวเองนะ
คือไปขายตามหมู่บ้านแล้วปัจจุบันนี้ที่จอดขายไหมคะ หรือว่ายังไปขายตามหมู่บ้านขายตามอีเวนต์อยู่
ตอนนี้ก็เลิกจาก หลังจากที่เลิกขายตามบริษัท ก็ได้น้องกิ๊กนี่ไงแนะนำต้องขอบคุณน้องกิ๊กมากๆเลย ที่แนะนำให้พี่แบบว่าไปขายตามอีเวนต์แล้วก็ตามหมู่บ้าน ติดต่อหมู่บ้านให้พี่ก็คือ ตอนนี้พี่ก็นั่นแหละได้งานก็เพราะน้องกิ๊กเลยก็คือขอบคุณมากๆเลย
ยินดีค่ะ โอเค แล้วอย่างนี้เนี่ยตั้งแต่ไปขายมา 3 เดือน อยากขอสัมภาษณ์นิดนึงว่าวันที่ขายดีที่สุดเนี่ยบอกได้ไหมยอดขายถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณเท่าไหร่
เกือบ70,000ก็เกือบ 70,000 วันเดียวใช่ก็เกือบ70,000เพราะว่าปกติก็
วันเดียวนะวัน 70,000 เยอะมากค่ะ
อย่างเช่นวันนี้ก็มาขายแค่2 ชั่วโมงครึ่ง ประมาณนี้ก็จะประมาณนั้นคือไม่ได้ขายทั้งวัน ก็จะขายวันละ2-3 ชั่วโมง บางทีชั่วโมงครึ่งได้50,000กว่าประมาณนี้
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปพี่จุ๋มอยากจะฝากอะไรไหมคะ
โอเคค่ะ พี่ก็อยากฝากแบบว่าอยากเป็นกำลังใจให้ ผู้หญิงทุกคนแบบว่าที่ไม่ได้ภาษาอังกฤษเลย แต่อยากมีแฟนฝรั่งก็คือ พี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน พี่ไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยได้แต่ yes no okay I miss you I love you แค่นั้นที่ได้ แล้วก็คือ ฝรั่งเขาไม่มายคือเขาโอเคที่เราไม่ได้ภาษาคือเขาจะสอนเราเขาก็จะค่อยๆสอนเราทีละนิดทีละหน่อยเราก็จะได้ ก็คือพี่ไม่ได้ไปเรียนภาษาอะไรไง พี่ก็ยังทุกวันนี้ก็ถือว่าคุยได้โอเค แฟนเขาจะค่อยสอนเราเองเขาไม่ได้ว่าอะไรว่าเธอไม่ได้ภาษาฉันไม่คุยด้วยไม่ คือแฟนดีมากฝรั่งเขาดีนะ ถ้าเขาจริงใจกับเราเขาจะไม่ว่าอะไรเราเลยเขาจะค่อยสอนเรา ใช่ก็คืออยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนแบบว่าถ้าถึงจะไม่ได้ภาษาแต่ก็อย่า อะไรอะ
อย่ายอมแพ้
อย่ายอมแพ้ก็คือก็อยากเป็นกำลังใจให้ค่ะ
โอเค
ตอนนี้พี่ก็เพิ่งทำช่องนะคะสะใภ้เมกาค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะ ทำอะไรก็อยากทำอะไรคิดอยากแบบว่า อยากจะลงมือทำอะไรก็คือลงมือทำนะคะ อย่ากลัวที่จะลงมือทำถ้าเรายังไม่ลงมือทำเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะสำเร็จ สู้ๆนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะพี่จุ๋มมาให้ถ่ายตามติดชีวิตวันนี้ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ